ตอนนี้เฮากะเจอใครคะคุณแม่
เจอกับ
เน็ตไอดอลเหรอ
เจ๊เจ๊จินดาค่ะเน็ตไอดอลค่ะ
เน็ตไอดอลไม่ใช่เน็ตไอดอล
ตามหายากนะคะตามตัวยากนะคะ
หายากนะ ไปไปหาเจ้จินดากันนะคะ
ไหนงง
มาทางนี้ค่ะ นู่นค่ะไม่เห็นเหรอคะสวยๆยืนอยู่นู่นค่ะ
โอ้ยหาตัวยากค่ะ
สวัสดีค่ะ มองไม่มองไม่เจอเลยมันเหมือนตัวเล็กๆ
ตัวยากเหลือไหมมีไว้ให้ไหมมีไว้ให้ไหม
จ้ะ ตัวนี้มันหมดไปตั้งนานแล้ว
<laughs>
อืม
ทำไมทำไมตรงกันอย่างไรคะวันนี้
อ่ะไม่ทราบปู่ไม่ทราบเหมือนกัน
รู้กันไหมเนี่ย
รู้กันไหมนี่
ไม่รู้อ่ะ
เป็นนิมิตเองเลยเนาะ
จ้ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
จ้ะได้ค่ะ
กินอะไรทำไมสวย
เอ๊ะน้อง
กินข้าวกับปลาแดก
ๆ
แล้ว
เออ
พ่อแล้ว
เน็ตไอดอล
เน็ตไอดอล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หายากยากว่ะ
จ้ะ ไอ
ยางอ้วนว่ะ
ไอดอลแม่
ไอดอล
หาตัวยากค่ะ
ไอไอดอลแม่เฮ็ดดีไหมแม่นเฮาเฮาสิไปนั่งไสเนาะ
หานี่มองนั่งมองเศร้า
หาหม้องนั่งหม้องเซาก่อน
ไปว่าคุยกันคือทอดเจ้จินดานะคะ
คิดฮอดเห็นแล้วไปเลย
อ๋อ
เห็นใน YouTube ว่าเอาอั่นหญ้ามาโอ้ยดีใจนำหลาย
จ้ะ
งามงามยาเรา
งามคักสีขาว
ย่าท่วมท่วมคือกันกับข่อยเลย
แม่นอยู่
แล้วคือสิอุดมทรัพย์คักเขาว่าที่แม่นข่อยมักเลาหลายเขาว่าสิ
คืออยู่
อือหือ
คือคือ
จนแล้วแล้วไม่นี่มานี่มามาบอกข่อยในฝันว่าเจ็ด
เออตรงกันคักเดี๋ยวให้เรานี่เราเราเรา
อืม
ไปโลดไปโลด
คือคือ
ข่อยสิไปขายลอตเตอรี่แล้ว
เราบอกในฝันเลยว่าเจ็ดหาแม่นบ่ย่ามาบอกแม่นบ่
ยังว่าบอกตรงครับตรงแน่
อืม
ตรงเนาะ
มันว่ามึงอย่าลืมเด้อเพิ่นว่า
ตรงอีหลี ขนชิงลูก
อ่า
ก็อันนี้คือความฝันเนาะค่ะเนาะ
หยาบหยาบไม่เห็นเพิ่นยกป้ายสูง
ค่ะ
เว่าหอดก็ยังคนคิงลูก
ผู้ใดมักก็ ผู้ใดมักก็จัดนำผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ
จ้า
อัน
นั่นแล้ว
ที่ตัวเลขที่ให้ไปก็คือให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกับคนมักตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
มาฉะนั้นแล้วอย่าว่ากันว่าคือหลายตัวแท้สิมีเงินซื้อบ่
จ้า
กะจ้องว่ามักตัวใด
เอาตัวมาก
เอาตัวมักค่ะ
อืม อืม
แม่น
อย่าไปนำ
เน้นตัวเน้นๆด้วยล่ะ
แม่น
บ่
อะ
เจ้จินดา
ต้องนำสุโต
อะตัวตัวเน้นๆเนาะพ่อค่ะเนาะผู้ขานี่มักอะเจ็ดห้าแล้วกับอันสี่หกกับสี่เก้าอะค่ะ
จะได้ก็ จ้า อื
อืม
ส่ำนี้
ม
เจ็ดห้าสี่หก
ผู้ขามักเนาะ
มักเนาะ
กับสี่เก้าอันนี้คือเจจินดาเพิ่นมัก
อันอันเหลือนั้นค่ะผู้ขาก็ เพิ่นเขียนให้ก็ซื้อกันไว้จักหน่อยหั้นน่ะค่ะจักใบหนึ่งสองใบเนาะ
ค่ะ
สี่หกนี่จัดแล้ว
แม่ เด้อจ้า
<laughs>
รวยๆเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าก็บ่ได้หลายเพราะมันบ่มี
นะคะ
เอาเจ้จินดา
กะ
อัน
จ้ะ
ข้อยเห็นแต่เจ้าอยู่เฮียนเจ้าเนาะ
จ้ะอันนี้ล่ะค่ะผู้งามๆนี่ล่ะค่ะ
คือกันกับอันนั้นเนาะ
ฮะ
เจ้าว่าอันเที่ยวก่อนเจ้าให้สี่สี่หกแม่นบ่
จ้ะ
เที่ยวรุ่นเจ้ามาให้เจ็ดห้าข้อยเลยว่าให้เจ้าอยู่ว่าอุ้ยจะไม่ให้หลายเตเนาะยายนี่ว่า
เดี๋ยวเด้แล้วเว้ากันเวลาแล้วนี่
แต่ว่าหนูก็บอกว่า
วันนี้ เพิ่นคือมาแต่งให้เจ้าบัดนี้
เขาก็บ่รู้คือกันเขาก็มาฮอดบ่ทันละย่างไปซ้ำ
เขาก็มาฮอดบ่เนี่ย
บ่แม่นบ่แม่นมาแต่วังเดียวกันบ่
ไม่เด้ว่างนี่เด้
มา
คือวังเนี่ย
เออมาแต่ว่างเดียว
ข่อยก็มาแต่
ไม่ได้ว่างนี่เด้
วังชะโน
เป็นเฮียนคือจังหลังใหญ่หลังงามแท้
ด ฮะ
งาม
ว่าเศรษฐีสมัยใหม่เนาะ
คนกับผู้งามเนาะ
เนาะ
<laughs> โมเดิร์นมาเด้
เดี๋ยวจังน้อยเจ้าสิดังด้วยกัน
ฮะ
ลูกหลาน
คอยจำได้แต่ที่เนาะ
ดังแล้วจ้าตอนนี้
ลูกหลานปู่ย่าเป็นซั่น
บ่จักหน่อยละแม่ดังแล้ว
อันอันค่อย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 
แม่น ตอนนั้นเนาะ
ค่อยญาติ YouTube ทั้งหลายเนาะค่ะเนาะ
จ้า
เดี๋ยวไปไกลเพิ่นอัน
อันนี้
อันนี้บ่ต้องย้านดอกซ่องน้อยๆ
เดี๋ยว ฟังแม่เว้าเนี่ยตอนนั้นอันเฮาเฮ็ดผ้าป่าไปบ้านน้องบัวบานแม่เฮ็ดเป็นเฮือนเฮ็ดไป
จ้ะ
ว่าจำบ้านน้องบัวบานบ่อยากเว้ากับเจแม่นบ่
แม่น ข่อยก็บอกว่าเลขเจ้าเก้าเก้าแปดมันบ่เข้าเด้อข่อยว่าไล่ข่อยออกนี้นะคะ
เฮาไปนั่งคุยกันอยู่เนาะ เดี๋ยว ตอน ตอนนั้นบัดนี้ตอนนั้นอยู่อันอยู่ศาลปู่ข้างนอกเนาะแม่ไปหาโตเนาะกล้องเขาจักถ่ายมาหึง บัดนี้แม่ไปถามบ้านเลยตัวใดเจจินดาเก้าหามันออกไม่ได้หาโตเนาะ
อืม
แม่ก็บ่เสีย
เออ
เออจ้า
บ่เชื่อดอกแม่หนูก็บ่เชื่อกัน
จ้า
งวดนี้คือสิงวดนี้เสียบ่งวดนี้
ก็โปรดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแม่นบ่เจ้
จักเสียบ่เสียหลายเด้
จ้าไปไปไปขายลอตเตอรี่เฮาเนาะ
เนาะนี่ ไปฮะไป
มาแล้วค่ะเด้อ
เด้อเต็มอยู่เด้อมาซื้อเด้อ
บ่ทันละขายลอตเตอรี่จักใบอ่ะ
เรือบ่ล่ะเจ็ดห้านะเรือบ่ล่ะเจ็ดห้า
บ่เหลือเลยอะค่ะ
อ๋อบัดนี้
สี่เหลือแต่
คือบ่คัดเจ็ดห้ามาขายรถกับสี่หกสี่เก้า
เนาะมีแต่เจ็ดสี่ค่ะ
เอามา
แม่น
เอาเจ็ดสี่มา
ฮะ
เจ็ดสี่เจ็ดสอง
แม่นเพราะว่าเพราะว่าคิดว่าเลขมันมีเจ็ดล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ๋อ
ถ้าคุณจะวิ่งหรือว่าคุณจะเล่นก็เล่นเจ็ด
อืม
<laughs> อย่าอย่ายางสาเลยค่ะ
จ้า
เจ็ดฟันธงค่ะ
เจ็ดฟันธง
แม่น
นี่ก็คือตัวเด็ดๆจากเจจินดาที่เจจินดามักนะคะ
มักก็คือมักเจ็ด
ก็จะมีเจ็ดห้า สี่หกสี่เก้านะคะสามตัวนั่นเองนะคะ
จ้า จ้า
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ใดมักกะ
จัดนะคะเด้อสวัสดีค่ะ
ซื้อนะคะกะจัดนะคะ
ค่ะวันนี้โชคดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาเจอเจจินดาค่ะ
จ้า เออคนนนอ้วนแมนสิมาซื้อลอตเตอรี่ ว่าสั้น งวดบางยาเนี่ยขอบอกเลยนะมันโดนรางวัลที่หนึ่งนะคะอยู่บ้านดุงหกล้านนะคะ
<laughs> อืม
เสียดายเฮี้ยงหมี โอเคค่ะโอเคค่ะ
มาจากแพงนี่มันมาหกล้าน
แมนค่ะ
<laughs> แพงเจจินดานะคะ
หกล้านผู้อันขายเห็ดอะค่ะ
อืม
ก็เจ้ากับบ่เอิญไปกินเขาวจักเทีย
<laughs> เมื่อนี้พอดีจ่าจากล้านคะ
เอาละหลายล้านนะขอให้ถือทุกไปเด้อปูเด้อ
อันนั้นเขาขายเฮ็ดเขาขายยัง <laughs> ขายใคร
ใส่ไข่
ใจใคร
<laughs> ตอนนี้คุณแม่ก็กำลัง เลือกเลขที่
ที่มักที่ชอบนะคะเนาะนะคะ
ที่มักที่ชอบแต่ว่าตัวที่ขึ้นให้ว่านึงนี่บ่มีนะคะ <laughs> เกลี้ยงแผง
บอ
เกลี้ยงแต่โดนแล้ว
คือคอยพิมพ์ไปหาจอมันเมียนเนาะ
จ้ะ
คนก็จะโทรมาจากนอกหลายหลายแปดห้านะเจ้าก็ซื้อดีเลขที่เขาเจ้าคิดแล้วก็ซื้อดีซุมนี้
อืม
มื้อนี้เจ้าก็ย่างไปหาไลฟ์สด
จ้ะ แล้ว อั่น อิหยังเกาะ ว่า อั่น อิหยัง คุณไชยาบ่ คุณไชยาสิมามื้อใด
สิมาพ้อกันบ่เกินวันเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดเดี๋ยว
พ่ออยู่ไสล่ะ
ฮะ
พ่ออยู่ไส
พ้อพ้อกันเดี๋ยวสิเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิถามอาจารย์เพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง
จ้ะ
แต่ว่าอาจารย์ดานี่ได้แล้วแหละตัวนี้แหละ
สิมาอยู่นี่ สิมาพ่ออยู่
สิมานี่ค่ะแม่นสิมาพ้อกันอยู่นี่ค่ะ
เลาก็สิไป ที่ว่าเลาไปสามหม้องสี่หม้องเลยเหรอ เลามาอุดร
แม่นสามสามหม้องสี่หม้องแล้วก็มาพ้อกันนะคะ
อืม ค่ะ
แม่น
ก็คอยติดตามนะคะท่านผู้ชมว่าสิได้เลขตรงกันหรือบ่
แม่น จ้า
แต่ว่าของเจ้จินดานี่แบบชัวร์
ตรงกับวัด
ชัวร์ตรงกับวัดเลย <laughs>
งงคือกันนะคะ
งงเลยนะคะ
งงมากเลยค่ะ
อันนี้มาแบบ มาแบบงงๆ ค่ะ เราตามก้นกันมานะคะเมื่อกี้ขับรถเข้ามา
ตามค้นกันมาเอาเลขออกแล้วว่าสันตรงกับเจ๊จินดาเลยเอา
<laughs>
<laughs> ก็เงี้ย
เออ เป็นตาเงิดเนาะ
ว่างงเลย
ไปจวดจ๊าดฟาดบึ้มกันเลยนะคะ ผู้ใดมัก
จ้ะ
ผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปนะคะ
นะคะ
แล้วแต่นะคะ
ผู้ใดมากระจัดนะคะเนาะผู้ใดคัดกระพานเนาะค่ะเนาะ
เราเสนอเป็นแค่แนวทางในการ
คนมักตัวเลข
มักตัวเลขแม่นบ่
แม่นมากมากแห้ง
มัก เอ่อ เป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ของเจ๊จินดานะคะ
แม่นค่ะ
ยังเหลืออีกหลายมาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ แม่นยังเหลือเต็มเลยค่ะเนี่ย
มีหลายรางวัลอยู่
น้อยๆแน่นในค่ะ
<laughs> ตอนนี้คุณแม่ของเราก็กำลังเลือกเลขที่มักอยู่นะคะ
จ้ะ อันจะบ่ได้โอนมาหันบ่ได้เอาเลขบัญชีมาเจ้าโอนนำหลังเด้อเดี๋ยวค่อย
โอเค
ซึกเลขก่อนก็ได้
สิเป็นคือในข่าวบ่ล่ะนี่
ฮะ
คืออิหยังเกาะ ไฟมณี อิหยังเกาะ อยู่สกล
บ่
ไทยไทย
<laughs> ไพมณีเหรอ อันนี้แบบว่า อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สับสน เอ่อหวยอลเวง
อันนี้เลข
สิบสองล้าน
กับเฮาอันนี้เลขอยู่กับเฮามีแต่เฮาน่ะสิโกงเรา
อ๋อ ได้เลขก็ <laughs> โอเคค่ะ อย่าลืมกดติดตามนำเด้อ
จ้ะ
เราบ่ได้โกงเฮาเฮาโกงเราบัด
จ้า ค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับ
จ้ะ
อ่า การแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะคะ มาเบิ่งว่าหวยเด็ด
มื้อนี้
ๆ เราสิได้ตัวใดนะคะ
แต่ว่าหยัง บ่ได้บ่ได้เอาบัญชีมาแม่ลืม
โอเค
จ้ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอบคุณค่ะ
สั่งกระทายอันนั้นไว้ให้ จะได้ทาย